เอาใส่ถุงมาเดี๋ยวไฟก่อน
กินแกงหน่อไม้รอบเที่ยงพี่น้อง
ฮะ ของเฮาบ่ใส่
แกงหน่อไม้คือเก่า
เออตัวใส่ถุงมาให้
พี่น้องแกงหน่อไม้รอบเที่ยงเด็ดจ้ะ
อืมที่ถ่าย
ที่สลักซี่แกงหน่อไม้ รอบเที่ยง
อ้าวใช่แหละบอกกินมานั่งเรียน
พักเลยพักเลย
เนาะ
กาแฟไผ่หนึ่ง
สบายดีพี่น้องในท้องซู
เบียร์บอก
มันแข็งเหรอ มันแข็งเหรอ ยกเลยนะ
ไปพี่น้องนะ
บ่ได้เอิ้นนะ ยันพี่น้องกินเบิด
อืม
มาเสียมา อะไรคือหยอกันแท้อยู่หันนะเฮ้ย
ย่างกล้อง เด้อพี่น้องเอ้ยกินแกงหน่อยเด้อ
แกงหน่อไม้ไล่
หน่อไม้ใส่เห็ดปวกใส่หอยน้ำพอก
ก็สิมีเสียงรบกวนแต่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ป้าตกเป็นจังไดเนาะแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
ตัวนี้ดีกว่าบ่ ตัวนี้ก็ไว้อุ่น
แกงหน่อไม้สามัคคีรอบเที่ยงพี่น้อง
อย่าสดไว้เลยได้อพี่น้องมันพอ
นี่เขาเก็บไว้เป็นประโยชน์บ่ล่ะ นั่งก็ได้
นะเสียงลมก็จากพัดแน่เด้อพี่น้องเด้อจากรบกวนแน่ก็มีเสียงจักเพิ่นตัดหญ้าทางนอกพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอันนี้บอนชุนกักโตเฮากินแกงหน่อไม้รอบเที่ยงจ้ะ พ่อแม่เอามาให้เต็มกับข้าวก็บ่ได้อึดได้หิวดอกพี่น้อง ได้กินกันเบิดสุขูสุคนขอบมกขอบใจหลายๆเด้ออีพ่ออีแม่เบิดสุขูสุคน ท้องสุกกำลังแซ่บพี่น้อง นะ
แค่คนหนึ่งกับปูพัดพงกะลีเท่านั้นแหละ
อืม อืมบ่แซ่บตัวแกงหน่อไม้ได้เลย <laughs> นะ ป้าตัวหาซานั่งแต่งมันภูมิ
นั่งไม่ละ
แม่จะไปไหนจ้ะ
นี่คือเพิงบอก
โทษห้องพี่น้องกินข้าวนำในโทน
พักไหมนะ
มาดิ มานั่ง
นี่ให้ส่วนนี้ก็ได้
กินข้าวนำกันหลายคนแซ่บ เนาะ แซ่บหลาย
เดี๋ยวนะ โอ้ยดอกแก้ว
เย็นชาที่โทรศัพท์กันละกินข้าว
รสชาติต่างกันได้ตัวนี้ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวโทรศัพท์เนี่ยเห็นบอกของเอื้อยก็ไปหา ไม่ทำนะ เอาละคำเขาจำกินกับเจ็ดตัว
โอเคพูดได้
นะ
ว่าปิดกับปิดเถอะ
ไม่ใช่กินเขาค่ะ
บ่จบเถอะ
กินเขานี่เฮ็ดปัวเป็นยังไง
มันยาวไปแล้วนะ
เฮ็ดปัวแซ่บ
เนาะตั้งแต่แกงยันกินพอแล้ว ให้สิเบิ่งยาก
เอาหนีได้บุญ
อืม
เป็นอะไร
ครับ
คนถ่ายไปอยู่พุ่น
แซ่บแซ่บ
อื้อหือ
ตัดงา ตัดงา
เอาเบอร์แก้วไปใส่
ปวก
อันเดระบบกิน บัวระบบ
คำ
เฮ้ยจัดไป
นี่ผมทำ
อ่ะชูดูตาหน่อยจะคือได้
หนัง
การฉุดก็ไม่พร้อมห่อนพี่น้อง
โอ้ยอืม
อืมก็
หืม
เด้อพี่น้องเด้อ
ออกมาได้
อืม
ห่อนบ่ห่อนบ่
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ออกมาได้